จะให้แวะไปที่สวนไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวแวะไป
ครับ
ดูที่สวนให้หน่อยค่ะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ชื่อ อ่า นามสกุลไอเบอร์โทรครับ
ค่ะ ชื่อเพ็ญนภาก้อนจินดาค่ะ
ครับ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด ค่ะ
โอเค
อยู่ สวนอยู่ หน้าโรงเรียนปากสินค่ะ
ครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ เป็นสารที่นอกจากที่จะช่วยบำรุงต้นไม้แล้วก็ ทำให้ผลผลิตเพิ่ม แล้วก็คุณภาพเพิ่มนะครับ ในทุเรียนนะครับ และยังมีบทบาททำให้ดินมีชีวิตนะครับ ในวันนี้ เรามาฟื้นฟูนะครับ หลังน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมจะมี เอ่อเขาเรียกว่าทำให้จุลินทรีย์ตาย และ อาจทำให้เกิด กลิ่นเหม็นนะครับ เกิดเป็นมีเทน เกิดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ส่วน ต้นทุเรียนจะได้รับผลกระทบอย่างไร พืชต้องการอากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นน้ำหมดก็จะทำให้ตายได้ ถ้าแช่ท่วมขังเกิน เจ็ด วันนะครับ นี่นะครับ แช่ประมาณสักสี่ สี่วันก็เริ่มใบ ใบเน่าใบเสียละนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้มีการฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หรือหยอด อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ก็จะทำให้ ต้นชะงักการเจริญเติบโตนะครับ รากจะเน่านะครับ เกิดเป็นโรครากเน่าโคนเน่า แล้วก็ถูกปลวกเจาะต้นนะครับ วิธีฟื้นฟูนะครับ โดยใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ฉีดพ่นนะครับ ให้ทั่วเลย ทั้งต้นทั้งดินนะครับ น้ำที่ ท่วมจะระเหยเร็วนะครับ หลังจากนั้นก็ ถ้าถ้าน้ำท่วม มากนะครับ เหลือแต่ยอดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทุเรียน ถ้าตายลงไปก็เสียดายนะครับ เพราะว่า กำลังแตกพุ่มกำลังขึ้นพุ่มนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วย อย่างไรนะครับ หนึ่งคือทำให้น้ำแห้งเร็ว การแตกตัวอนุภาคน้ำลอยขึ้นมานะครับ ธาตุที่พืชต้องการมากที่สุดคือธาตุคาร์บอน และไฮโดรเจน ออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนรากต้องการ มาก นะครับ คาร์บอนก็ต้องการมากเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมากเกินไปก็จะทำให้ พืชรากเน่าโคนเน่า อย่างเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ และก๊าซมีเทนนะครับ เหม็นเน่าคลุ้งทำให้สิ่งมีชีวิตหรือว่าฮิวมัสต่างๆเน่า แล้วก็ตายลงไปนะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ช่วยฟื้นฟูจุลินทรีย์นะครับ กลับคืนมาทำให้น้ำระเหยได้เร็ว รากมีมีออกซิเจนมากขึ้น ก็จะทำให้ราก แตก ได้เยอะขึ้นนะครับ ทำให้ช่วย ชีวิตของต้นทุเรียนได้นะครับ ส่วนนี้อยู่ที่แม่สินอยู่สุโขทัยนะครับ โอเค
ปีสามสิบค่ะ สามสิบสิงหา
กำลัง กำลังจะขึ้นพุ่มแล้วอ่ะ
ท่วมกว่า
อ่ากำลังจะพุ่งเลยอะ
กำลังจะขึ้นพุ่ม
ค่ะ
เขาดามมีดแล้วอ่ะ
ค่ะสาม
ไหน สมาชิก
สามสิบสิงหา
ดอกไม้อะ
นี่
พอปลูกวันเกิดตัวเองจะได้จำง่ายๆยังไม่ครบรอบ
อ่า
จะฟื้นฟูได้หรือเปล่าคะเนี่ย
เอาละ
ได้ไหม
ทำให้ดินมีชีวิตทำให้ต้นไม้ ฟื้น ถ้าตัวนี้ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะ
ค่ะ ไปดูทั่วๆสวนเพราะมัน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 ล้อมรอบหมดเลย
แต่ถ้าฉีดไปปุ๊บเนี่ย สัก สามวันห้าวันใบร่วงก็จบแล้วนะได้ละ ฟื้นฟื้นแล้วแต่ถ้าใบยังติดคาต้นก็ แต่แต่ผมว่ารอด
แต่ไอ้อะไรนะ
ในสายตาผมนะ
บูทก็ไม่รู้ต้องหลายคู่สามสี่คู่ไม่รู้มันไปทางไหนหมด
น่าจะรอด
หนูก็
รีบเอามา
ภาวนาสาธุขอให้รอด
รอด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 
อันนี้ เก็บมิดยอดเหลือหน่อยนึง
อย่างนั้นน่ะ
อ๋อนี่
กุ้งของหนูสิ
โอ้ต้นสวยมาก
ยังยังมีใบเขียวอยู่
ค่ะ
โอ้รอด
เนี่ยนี่นี่ปลูกวันเข้าพรรษาแถวฝั่งทางนี้เข้าพรรษา
ครับ รายงานนะบิม
ไปกินไส้เดือนไหม <laughs> เหม็นไส้เดือน
แต่ยังไม่เหม็นเท่าไหร่
ถ้าฝนถ้าแดดนะโอ้โห กำลังจะเป็นแถวแล้วน่ะ
นี่ไง เนี่ย
มีมีหลายพันเหมือนกันเนาะ
ครับ
หนูเอาโชว์ไว้ข้างหน้านี่เป็นเป็น
อืม
ไอ้พวงมณีสองต้นเอาแถวหน้าเนี่ยกบชายน้ำนี่กบชายน้ำ
ใช่ ใช่ อืม อืม
พันใหม่อ่ะ
ก็ไม่รู้เขาบอกอะไรสีชมพูเผื่อเราขายไม่ได้ก็เอากวนสีมันจะได้สวย
ตัดอกตัดใจเสียบ้างเถิดนา
อ๋อ
อกชอบช้ำระกำ
ต้นเดียวกว่าจะ
กว่ายังไม่ทันได้
ชีวา บางเวลาก็ต้อง
มีลูกเลย
เออ
ต้องปลูกไว้เขาบอกว่า
ยืน
เออ
มันจะมันจะเป็นสีชมพูเอามากวนกัน
ชีวิตคนเรา
โอ้สวยกว่าของเขา
ผ่านหนาวร้อนบางตอน
ขนาดของเขาหลายปีแล้ว
นี่หนึ่งปีนี่ยังไม่ถึงเนี่ยวันพรุ่งนี้
อดสู้ พลาดพลั้งไป
เนาะวันสามสิบสิงหา
เป็นครูได้เรียนรู้
หนึ่งปีเต็ม
ความจริง
นู่นน่ะยาวไปถึงนู่น
ได้ได้
นู่นน่ะ
ฟื้นฟื้น
ต้นไม้ใหญ่นู่นน่ะ
เสียอกเสียใจในตามนมางเมฆหมอกมัวไม่นานก็จาง
แต่ของเราไปเปรียบดูกับของคนอื่น ของหนูก็ยังดูของหนูสวยอยู่ดีอ่ะ
ขอให้ใจเจ้าจงแน่นิ่งโลกนี้กว้างใหญ่
ดูใบก็รู้เนาะ
นี่ปลูกข้าวพรรษาได้เดือนกว่า
ไม่มีใครสมใจทุกสิ่ง ไขว่คว้าหาความจริง
อ๋อที่เข้า
คือสิ่งที่ควรทอด
มาสามร้อย ต้นกล้ามาสามร้อยเหรอคะ
อ่า
ทิ้ง
แล้วขอค่าน้ำมันรถต่างหากนี่มาจากอากาศเลยนะ
พักลง
ที่ว่าสาม
อากาศ
ที่นี่ก่อนนเธอ
ร้อย เพราะเพื่อน
ยิ้มสู้เสีย ให้เธอแน่นหนัก จบไปแล้วเรื่องเก่าๆจงหยุดพัก ยังมีคนที่ยังรักและคอยห่วงใย
มันจะเป็น
พ่นส้มด้วยนะครับ
ส้มไม่เป็นไรค่ะ
ตัดอกตัดใจเสียบ้างนะคนดีเมื่อวานช้ำวันหน้าอาจ
ไม่ จะได้ หวานขึ้นแล้วก็ ต้นจะได้
มันมันก็
เริ่มอีกที
ฟื้นฟู
มันผ่านอยู่แล้วมันต้องผ่านมันต้องพ่นอยู่
ก็ยังไม่สาย
มันต้องพ่นอยู่แล้ว
แล้วทั้ง
อย่าลงไปจมกับความช้ำมันกัดกร่อนใจ
ถ้า ถ้า ได้ผลดีแล้ว
มาเริ่มต้นชีวิตใหม่
หยอด หยอดเลย หยอดโคนเลย
โลกยังสดใส ชื่นบาน
ประตู จะได้ โตเร็วขึ้นนะครับ
เสียอกเสียใจในตามนมางเมฆหมอกมัวไม่นานก็จางขอให้ใจเจ้าจงแน่นิ่ง โลกนี้กว้างใหญ่ไม่มีใครสมใจทุกสิ่งไขว่คว้าหาความจริงคือสิ่งที่ควรทอดหัก พักลง ที่นี่ก่อนนะเธอ ยิ้มสู้สิเออให้เธอแน่นหนัก จบไปแล้วเรื่องเก่าๆจงหยุดพัก
วีเอา วีเอาไม้มาดิ
ยังมีคนที่ยังรัก
วี อยู่ไหนวะเนี่ย
และคอยห่วงใย ตัดอกตัดใจเสียบ้างนะคนดีเมื่อวานช้ำวันหน้าอาจ
สวนส้มที่แม่สินคุณภาพดี
ค่ะปลอดสาร
อ่า
เริ่มอีก
ค่ะ
อ่าปลอด
ที
ไม่ใช่
สาร
ก็ยังไม่สา
ว่าปลอดสารปลอดภัย
ย
อ่า
ค่ะปลอดภัยเราจะสาม
อย่าลงไปจม
เดือนหลัง
กับความ
ครับ
ใกล้จะเริ่มสุกแล้วเราจะไม่พ่นยาสามเดือน
ช้ำมันกัดกร่อนใจ มาเริ่มต้น
อ่า
ค่ะ
ชีวิตใหม่
ผลผลิต
ค่ะหวาน
โลกยัง
รับรองว่า
รับรองค่ะ
สดใส
อร่อยมีคุณภาพ
ชื่นบาน
ที่สุโขทัยมีชื่อเสียงมา
ค่ะ
มานานแล้วเนาะ
ค่ะมีเพจอยู่ค่ะ
ชื่อเพจอะไรครับ
เพจก้อนจินดาค่ะ
ก้อนจินดา
ลูกสาวทำอยู่
อ่า
ค่ะส่ง
พิมพ์พิมพ์เข้าไปว่าก้อนจินดาเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือ
เขา
ติดต่อเบอร์โทรก็ได้เนาะ
ค่ะติดต่อเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
เบอร์
ศูนย์แปดแปดเก้าสามศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
สวนนี้ชื่อสวน
สวนส้มก้อนจินดาค่ะ
นะครับ เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
สีทองค่ะ พันธุ์สีทอง
พันธุ์สีทองนะครับก็นี่แหละครับเกษตรกรคุ้นชินกับ
ค่ะ ค่ะ
ส้มใน เขาเรียกว่าประจำ
ค่ะ
ประจำที่แม่สิน
ค่ะ เพราะทำมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้ว
มีเยอะไหมส้มชาวบ้าน
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนปลูกกันนะ
ค่ะ หลายหมื่นไร่ค่ะ
อ๋อทำเงินได้เยอะนะ
อ่า ส่งไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ รับส่งอยู่ค่ะ
อืม อ๋อส่งทั่ว
ค่ะ ค่ะ ส่งทั่ว
อืมสบายสมัยนี้มี
ค่ะ
ระบบการขนส่งนะครับ
ค่ะ
ท่านใดที่อยากรับประทานส้มจากสวนโดยตรง
ค่ะ
ก็ติดต่อเข้ามา
ค่ะ ภายในกรุงเทพก็หนึ่งวันถึง
ครับก็เดี๋ยวนี้
ค่ะ
มีความรวดเร็วในการส่งนะครับผลผลิตส้มคุณภาพนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปชมการตัดแต่งนิดนึงเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ด้านหน้าโอเคครับเราหากิ่งแรกก่อนนะทุเรียน
ค่ะ
เรา
จำได้ค่ะ <chuckles>
เรา เราหากิ่งแรกนะกิ่งแรกกิ่งควรจะอยู่ประมาณสักทุเรียนปีเดียวเนี่ยประมาณสักห้าสิบเจ็ดสิบเซนเนี่ยนะหกสิบเซนเนี่ยกิ่งแรก
ก็เสียดายกิ่งนั้นอยู่ดีอะ สองกิ่งนะ
แต่แต่สองกิ่งนี้ตัดทิ้งไปเลยนะให้เขาพุ่งไปแล้วก็ขึ้นมาอีกสักประมาณเกือบยี่สิบเซนเนี่ยเราก็ไว้กิ่งหนึ่งแต่มันออกทิศทางที่ต่างกัน
ผมดูแล้วสามสามกิ่งเนี่ยตายแน่นอน
อ่าใช่ใช่กิ่งนี้อ่าเอาไว้กิ่งนี้ตัดละเหลือกิ่งนี้เห็นไหมอันนี้ตัดละเหลือกิ่งนี้เนี่ยห่างกันช่องว่างเนี่ยประมาณยี่สิบเซนแต่ช่องช่องนี้ประมาณสักครั้งแรกอะประมาณสักห้าสิบเจ็ดสิบแต่นานๆไปจะจะเป็นเมตรเลยกิ่งแรกนะเขาจะเอาไว้ก็นับไปเลยอ่ายี่สิบแล้วก็ดูทิศทางทิศนี้ได้แล้วกิ่งต่อไปก็ทิศนู้นที่เป็นคล้ายๆว่าบันไดขึ้นไปเรื่อยยอดนะอันนี้จำเป็นต้องเป็นยอดเดียวถ้าขึ้นแข่งสองยอดตัดทิ้งเลยนะ
เอาเหลือกิ่งไอ้ยอดเดียว
เออ ใช่นี่แหละหลักการก็คือนับให้ได้ประมาณสักยี่สิบสองกิ่ง
ต่อต้น
ต่อต้นแล้วจะได้แปดสิบลูก <laughs> ดีใจไหมถ้าได้แปดสิบลูก
โอ้ยี่สิบกัดโอ้โหก็หมอนี่มันลูก
สวยไหมน่ะ ดูสิ
เออ
ถ้าไซส์มันใหญ่เกินเขาก็แกะขายแล้วค่ะ
<laughs>
ไปส่งออกเขาก็ใส่
ของเจ๊สาวนะมันมันเกินที่ว่านั่นมันห้าโลกว่าเนี่ย
ไอ้เข้ไง
ถ้าเป็นไอ้เข้เขาก็แกะขายได้ราคาอีก
แกะใส่กล่อง
ใช่ค่ะ
ครับ
ดูสิต้นเนี้ย
ยิ่งใหญ่ยิ่งราคาตก
ครับ นั่นแหละต้อง
มันยัดใน
ต้อง
สสวย
ในต้นส้ม
เออ
หนูไปแต่งเอากิ่งนี้ออกมันทำให้หักกิ่งนึงหนูเลยไม่กล้าเลย
เออ เออ
มันต้องคอยรับคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็สร้างกิ่งมาแทนนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขานั่นของเขา
สมบูรณ์จะมาเอง
เดี๋ยวไปดูตรงน้ำท่วมนี่น้ำท่วมรอบหมดเลยค่ะ
ครับ
แต่ส่วนของคุณนู้นน่ะไม่เหลือแล้วดูแล้ว
เนี่ย ลักษณะนี้คือลักษณะแข่งกัน ถ้าแข่งกันแบบนี้มันจะเป็นกระโจมกระจุกแล้วต่อไปมันจะเป็นโรค ไม้กวาด
แล้วกิ่งไหนออกคะ
เราเอากิ่ง หลักไว้กิ่งประธานไว้พวกนี้ออกหมดเลยเนี่ย เนี่ย เราจะเหลือกิ่งนี้ไว้ กิ่งกิ่ง เอ็น เอ็น อย่างเงี้ย กิ่ง สี่สิบห้าองศาเราเอาไว้ เราก็เลือกเอา ห่างห่างกันประมาณสัก ยี่สิบเซนเป็น
แล้วอย่างนี้เอาออกหรือเปล่าอีกหรือเปล่าคะนี่
เป็นหลักๆไว้ โอ้นี่เอาออกหลายกิ่งเลยนะ
อย่างนี้
เนี่ยถ้าเราเนี่ยสาเหตุที่เราไม่ได้เอาออกมันจะเกิดพวก
จะลา
เชื้อราพอเกิดเชื้อราปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นราสีชมพูเป็น ฟิวซาเรียมเป็น โรครากเน่าโคนเน่าไฟทับโทล่าเนี่ย เราก็จะเสีย
ไม่ได้ไม่ได้ดูตรงนี้
เสียต้น
เพราะตอนนั้นน้ำยังท่วมมา
เออ
มากเพราะไส้เดือนมันมากองอยู่ตรงนี้หมดเลย
ครับ เนี่ยเห็นไหมสองกิ่งมันแข่งกันเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
เราเราเอาเราเหลือแค่หนึ่ง
ห้ามแข่งกัน
ห้ามแข่งเลยครับ เป็นกระโจมเลย
มันตัดตอนนี้มันดีกว่าตัด ที่หลัง
ไปตัดตอนไอ้กิ่งใหญ่ต้นโตเสียดายตายเลยเนอะ
นั่นแหละนั่นแหละผมก็ว่า
เป็นพุ่มใหญ่ๆโอ้โห
เสียมันเสียตอนที่ว่า
แล้ว
ยังยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะมันดีกว่า
หายไปไหนหมดอ่ะหนูเห็นมันกอดกันเป็นกองเป็นกองเลยไส้เดือนอ่ะ
ก่อเป็นกองฟื้นไปหมดแล้วมั้ง
ไม่ฟื้นครับมันคงจะ
ฮะยุบเหรอ
ยุบ
ก็มันถ้ามันยุบมันต้องเน่าไส้เดือนมันต้องเห็น
ไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ถึงเพราะวันเดียวนี่มัน
ลงดินไปหมดแล้วถ้าไอ้ที่ว่าไม่ตาย
สงสัยมันขึ้นทัน
ลงดิน
ลงดินหมด
เขาหนีมาเขาหนีน้ำ
ครับ
พอน้ำแห้งเขาก็หนีเลย
โอ้เป็นกอง
เป็นกองเป็นกองเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยมันไม่ไม่เห็นถ้ามันตายมันต้องเห็นภาพเน่าๆเนาะมันไม่ตายเนาะ
ใช่ ไม่ตายไม่ตาย โอ้พวกนี้เอาตัวรอดเก่ง
หนูก็เสียดายแย่เลยไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ไหมพวกนี้เอาตัวรอดเก่ง
ไม่ ไม่มีแข้งมีขาแต่ตัวรอดสุดยอด
เออ พวกนี้จำศีลได้สลบได้
ครับ
อืม
จุลินทรีย์เหมือนกัน จุลินทรีย์เนี่ย ถ้าถ้าตายไปแล้วเนี่ย
เนี่ยของเขาฝั่งทางโน้นก็ประมาณนั้น
อ๋อ
เนี่ยคงทุเรียนเขาเขา
อ๋อมีสองฝั่งอ่ะ
ค่ะมีสองฝั่งตรงนี้เป็นแม่น้ำแม่สินที่สร้างสะพานมาเมื่อกี้
มันตายหมดอะทั้งนั้นอะ
มีแม่น้ำยมแม่น้ำแม่สิน
ค่ะตรงนี้ประมาณสักห้าร้อยเมตร
ครับเนี่ยหน้าแม่สินเนี่ย
ถึงแม่น้ำยม
โอ้โห
ครับ
จะไม่ฟื้นฟูได้ไงคะมันสวยมาก
อืม <laughs> จะได้ตังค์
นอนไม่หลับเลยใจไม่ดี
สวยมาก
อีกสองปีได้ตังค์แล้ว อีกสอง เพราะว่าทุเรียนที่ เอ่อเห็นมานะสามปีสี่เดือน ได้ตังค์ละยี่สิบลูก
อืม
ที่จันทบุรี
ผมว่าแค่ต้นละสองลูกก็พอก่อนทีแรก
มักน้อย
สี่
ไม่ยังไม่โลภยังไม่โลภ
สี่
ทำมาเต็มที่ก็ค่อยว่ากัน
สี่ปี สี่ปีห้าปีนี่
ใช่ใช่ใช่
ห้าสิบห้าลูกหกสิบห้าลูกนะ
นะ
ทุเรียนนะ
ตรงนู้นไปเนาะ
ผมใช้ระบบแบบใส่ ให้ปุ๋ยส้มผมต้องใส่นี่นี่ใช้นี่ถูกกว่า
อืม อืม
เดือนสองครั้ง
ไม่ไม่ได้เอากรรไกรเข้า
อืมนี่
ส้ม
มาตัด
นะคะ
นี่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากันไกลที่รถเดี๋ยวเดี๋ยวไปเล่า ทางนู้น มีต้นทางนู้นบ้างอะเนาะ
ค่ะตรงนู้นอะน้ำท่วมเยอะมากเลยเห็นหมาดๆอยู่
อืม
อันนี้ดูแลคนเดียวเลยเหรอคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ตัดหญ้าตัดอะไรคนเดียวเลย
ครับ
โอ้โห
ไม่เคยจ้างใคร
ไม่เคยจ้างใคร
นอกจากเก็บ ส้มก็เก็บอย่างเดียว
เก็บก็จ้างเขาเนี่ยเอามาทำ
เอ๊ะ เอ๊ะแล้วทำไม
เออ
ที่สวนก็จ้างคนมาตั้งสองคนผัวเมียทำไมงานมันไม่เดินอย่างเงี้ย
เนี่ย หนึ่งปี
เขาคงจะจ้างมาเฝ้ามากกว่า
ดินดี
เอาหมายถึงว่าจ้างมาเฝ้าเราทำสวนเนี่ยเขาก็เฝ้าอย่างเดียวเขาไม่ได้ทำให้
ทุเรียนเขาชอบร่มครับ ชอบขึ้น คู่กับพืชอื่นทุเรียนนี่นะ เขาไม่ชอบ เอ่อโล่งแจ้ง เนี่ยเขาชอบขึ้นแทรกแทรก
เขาต้องมี อ่าเขาต้องมีที่กำบังอะไร
ใช่อย่างเงี้ยโตเร็ว
มีพี่เลี้ยงต้องมีพี่เลี้ยง
อืม
บางบางที่เขาปลูกกล้วยไงคะ
เออ
อ่า กล้วยผมว่าอันตรายนะ
อืม
กล้วยก็ไม่ค่อยดีเท่ากับ
ถ้าล้มตีเข้าทับทุเรียนแล้วเราเสียใจไหมล่ะ
อืม <laughs>
ผมเห็นนะเพื่อนผมนะ ไปทั้งกอเลย
เออ
โอ
โอ้ตอ้นนั้นน่ะ
เออ
บอกว่าเออคิดใหม่วะ เอา
ใบใหญ่มาก
อ่าใบใหญ่
ได้ แต่ถ้าลมตีมาเมื่อไหร่นั่นน่ะคุณเจ็บ
เนี่ย แข่งกันนะเห็นไหม
อ่า
เราอย่าคิดว่ากิ่งนี้
ที่แรกที่แรกมันปลายมัน
เราอย่าคิดว่ากิ่งนี้เราเสียดายนะ
อาจารย์ที่แรกมันปลายมันกุดไง
อ่า
ทีนี้มันก็แตก
ใช่ ก็มันเป็นสองกิ่ง
ใช่ใช่ใช่
แข่งกันไง
ใช่
เราต้องเอา คู่แข่งออก นะ แต่เราจะเสียใจหน่อยนึงละ
อ่า
เราต้องการหนึ่งแต่ถ้าปล่อยไปอย่างนี้
เพราะเรายังไม่เคย
แย่เลย
เราเล็มๆตรงข้างๆตรงนี้ไม่ได้เลย
เออเรา
ไม่ได้ เราต้องเป็นหนึ่งเดียว
มาถากก็
แต่เราจะใจเสียในในครั้งแรก
คุณลุงก็เสียดาย
มันจะทำ
แต่
จะทำใจไม่ได้
กิ่งโตด้วย
แต่พอเราตัดแต่งแล้วมันเข้าทรงแล้วเราเข้าใจแล้วเราบอกอ๋อทรงมันสวยอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ถ้าเดียวๆอย่างนี้เห็นไหม สวยไหมเห็นไหมไอ้นั่นอ่ะสาม สามสี่กิ่งอะแข่งกันนะ กิ่งหนีบๆอย่างเงี้ยมันไม่มีลูกหรอก
เนี่ยแล้วมัน
มันมันมีลูกตามแขน
มันไปแตกข้างบนมัน
ต้องเอียงอย่างนี้ กิ่งทุเรียนอ่ะ เขา
ต้องตากออกไปเนาะ
ใช่เขาจะ มีลูกตามกิ่งแต่บางคนเขาบอกว่ากิ่งไม่ไม่เอียงเอาขวดน้ำไปเนี่ย
โอ้
มัน
ผมว่าเข้าใจผิดนะ
มันไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง
เข้าใจผิดนั่นแหละผมว่ายิ่งเขา
เราเลี้ยง
นั่น
เราเลี้ยงไป
หน่อยมันก็ห่วงไปเอง
เราเลี้ยงไปใบใบ ใบสมบูรณ์มันจะมีน้ำหนักพอน้ำหนักเยอะพอสมควรเขาจะกดลงเลย
ใช่
แต่พอดี
เดี๋ยวมันก็ตากไปออกไปข้างนอกเอง
ใช่ เคยได้ยินคำว่ากิ่งกิ่งเทียมกิ่งแท้ไหม
อย่างอื่น
ยังใช่ไหม มันจะเป็นลักษณะ ถ้าถ้ากิ่งแท้มันจะมีฐานนูน
อ๋อรองรับ
โอบออกมา
อ่ารองรับไว้
กิ่งกิ่งเทียมมันจะบุ๋มลงไป เหมือน
อ๋อครับครับ
โผล่มาจากต้นเฉยๆนะเออ
โอ้เก็บเก็บความรู้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆตัดแต่งไปค่อยๆดูไป
ค่อย
เพราะว่ามันถึงเวลาทำงานด้านด้านการตัดแต่งแล้วไง
อ๋อหนึ่งปีแต่งได้แล้วเหรอคะ
ใช่ หกเดือนก็เริ่มแต่งได้แล้วครับ
อืม
หกเดือนแต่งครั้งหนึ่งหกเดือนแต่งครั้งหนึ่ง
ครับ
เราจะได้รูปทรงที่ดี ดีกว่าเราปล่อยให้ไปต้นใหญ่แล้วเราไปเลื่อยออกโอ้
เสียดายเออโอ้
ใจหายยิ่งกว่านี้
ไม่
โอ้
มันจะเสียเวลาเขาพัฒนาการ
ใช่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 
ใบพัฒนาการไง
ป่าเนี่ย
อ๋อ
ต้นต้นป่า ต้นใหญ่มันมันเขาเรียกว่า
เออ
เพื่อนมันบอกว่าน็อกน็อกฝน
เออน็อกน้ำ
ตอนตอนตอนแรกหนูตายแค่ต้นเดียวสี่ร้อยต้นเนี่ยตายแค่ต้นเดียว
อ่า
ทีนี้พอฝนลงเรา
อ่า
หลงหลงหลงหนักเลยนะ
ไม่ได้เอาน้ำให้
อืม
เขาบอกเอาน็อกฝน
ครับ
เราก็ดีใจว่าฝนตก
อ่าไม่ไม่ไม่
ใช่เราก็ไม่ได้เอา
ไม่
เราไม่ได้ให้
น้ำให้
ทุเรียนเขาไม่ใช่เหมือนพืชอื่น
น้ำ ครับ
พอฝนตกปุ๊บเราต้องรีบตัดหญ้าเลย ให้ อ่าแสงแดดส่องให้ระเหยเร็วนะ
เนี่ยต้นโตแล้วด้วยเนี่ยค่ะ
แต่ถ้าหน้าแล้ง เราเอาเอาหญ้าไว้ หน้าแล้งจะได้ปิด
ปิด
ไม่ให้ความชื้นระเหยออกไปเร็ว
ควรคะนึงทิ้งทางทอดยาวผ่านเลยลา